สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับแม่เจี๊ยบคือเก่านะจ้าพี่น้อง เจี๊ยบสาวบ้านนา บรรยากาศยามแลงจ้าพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็เข้าสวนจ้า อาการเริ่มดีขึ้นพี่น้อง ก็เลยเข้าสวน มาล้างน้ำผักจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่เจี๊ยบก็หดสวนเนาะจ้า แม่เจี๊ยบก็หดสวน บรรยากาศยามแลงนี่พี่น้อง หดแล้วแล้ว แม่เจี๊ยบสิได้ไปฉีดอันยาบักถั่วทั้งหมดพี่น้อง มดแมงเขากิน อันผักกาดยอแม่เจี๊ยบ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะค่อยสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งเนาะจ้ะ จั่งใดแม่เจี๊ยบขอฝากช่องนำคือเก่าแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สาวเจี๊ยบบ้านนา ไข้ก็ยังบ่ทันปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็พอลุกเฮ็ดได้ คันนอนหลายก็ มันก็เมื่อยก็ล้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่เจี๊ยบก็เลยมาหาตัดพี่น้อง ตัดใบบักเขือพี่น้อง ให้เขาแบบว่า ให้เขาได้รับแสงแดดแหน่ แล้วเลยก็สิเก็บบักถั่วพี่น้อง เก็บบักถั่วไปผัด เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาพี่น้องชมสวนจักหน่อยนะจ๊ะ พี่น้อง บักถั่วฝักยาวๆ พี่น้อง ออกบักถั่วออกใหม่ แม่เจี๊ยบสังเกตนะพี่น้อง มันมีเคล็ดลับอยู่ แม่เจี๊ยบสังเกตเบิ่งแล้วว่า เออ มันได้ผลจริงๆ ตามที่เพิ่นบอกเฮามาอยู่เด้พี่น้อง แม่เจี๊ยบใส่ยางพารา ยาพาราพี่น้อง ยาพาราฉีดพ่น แม่เจี๊ยบได้มาจากช่องหนึ่งที่เพิ่นว่า เขาป่วยแบบว่าสิเป็นดอก แล้วก็หน่วยยาว หน่วยใหญ่นั่นพร้อม ยาวอีหลีเด้พี่น้อง ช่วงนี้ เนี่ย ยาวอีหลี เนี่ย แม่เจี๊ยบสังเกตหลายอันแล้ว สังเกตแล้วพี่น้อง เลยคิดว่าน่าจะเป็นนำยาพาราที่เจี๊ยบมาฉีด แล้วบัดนี้เขาดอกเขาก็ออกหลายเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าเมื่อวานแม่เจี๊ยบก็เก็บบักถั่วไปคือกัน ดอกเขากำลังสิเขียวคืนพี่น้อง ตอนนั้นเขากำลังสิเหลือง เหลืองแบบว่าชนิดที่ว่า เออ มันใกล้สิตาย มันใกล้สินั่นแล้วเด้เนาะ บัดนี้แม่เจี๊ยบก็มาฉีดยาพาราพี่น้อง ทางนั้นแม่เจี๊ยบใส่ไป 5 เม็ด บ่รู้ว่าเท่าใด แม่เจี๊ยบก็ใส่แบบมั่วๆล่ะพี่น้อง ลองเบิ่ง บัดนี้บักถั่วเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วก็หน่วยยาวพี่น้อง ยาวผิดสังเกตช่วงนี้ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาพี่น้องเฮาย่างชมสวนจักหน่อยนะจ๊ะ บักเคเลนพี่น้อง อันต้นบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นหน่วยเริ่มใหญ่เริ่มหนักเริ่มโก่งลง แม่เจี๊ยบก็เลยมัดเขาไว้พี่น้อง ฝนตกดิพี่น้อง เมื่อคืนวานนี่ ตกสองมื้อสามมื้อคืน เมื่อคืนก็ริน เมื่อก่อนนั่นก็ตก บัดนี้แม่เจี๊ยบบ่ได้มาสวนจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ แม่เจี๊ยบก็เลยมาเบิ่ง โอ้ เพิ่นหักลงเลย แม่เจี๊ยบเลยมัดเชือก เอาฟางมามัดเพิ่นไว้จั่งซี้จ้ะพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ เคเลนก็งามๆจ้ะพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพิมพ์อยู่ มาเก็บไปตำโอ้ยกำลังออกหน่วยจ้ะพี่น้องหลายเติบนี่พี่น้องหน่วยบักถั่ว ยาวคักอีหลีเด้ว่าแม่เจี๊ยบบอกตำนี่เด้ หน่วยยาวพี่น้อง ว่าแม่นสิ ส่ำแขนเฮาพุ่นละเว้ยคันคนน้อยคนเตี้ยก็สิพอดีละพี่น้องนี่ เนี่ย แม่เจี๊ยบสังเกตหลายแล้วพี่น้อง ยาวงามดี เป็นน้ำยาพารามั้งพี่น้องว่าเพิ่นบ่รู้ว่ามีสารหยังเนาะแม่เจี๊ยบบอกก็บ่เป็นเนาะ แม่เจี๊ยบลองซื้อมาฉีดเบิ่งพี่น้อง เมื่อวานแม่เจี๊ยบตัดไป ตอนนั้นมา พอเฮาก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมีแต่ยาวๆจังซี่ล่ะ ซุมเขาเกิดใหม่กำลังเกิดจ้ะพี่น้องกำลังออกใหม่เนาะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาพี่น้องเฮาย่างชมสวนจักหน่อย พี่น้อง สีดาคือเป็นหน่วยหลายแต่บัดนี้ ต้องได้คัดทิ้งนี่เนาะจ้ะพี่น้องนี่เนาะ ออกดอกหลายเป็นหน่วยหลาย แต่ว่าก็ย้านแต่เขาหล่นเนาะ เดี๋ยวช่วงจักหน่อยค่อยคัดพี่น้องคัดแล้วก็ได้ห่อใหม่ บักพริกนะพี่น้องเบี้ยพริก ที่เฮาหว่านไว้เนาะขึ้นงามคือเก่าจ้ะพี่น้อง ในสวนเฮาก็ยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงจ้าพี่น้อง คือช่วงนี้แม่เจี๊ยบก็สิ งดเลี้ยงปลูกผักไว้ซะก่อนพี่น้องก็สิปลูกธรรมดาแบบนี้ล่ะ เพราะว่าแม่มื้ออื่นแม่เฮาสิได้ไปผ่าพัดตัดผ่าตาจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็เลยบ่เร่งเพราะว่าบ่มีเวลามาดูแลเนาะจ้ะ แม่เฮาต้องได้ไปผ่าตามื้ออื่นจ้ะพี่น้อง คือไปอยู่เป็นกำลังใจแม่ซะก่อนแม่เจี๊ยบก็สิดูแลส่วนนี้ไป กรอบหวาน สลัดกำลังงามพี่น้องเหลืองๆเขียวๆสลัดจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง สลัดกำลังงาม เดี๋ยวพาพี่น้องไปฟังทางพี่เนาะจ้ะ ฝนตก 2-3 มื้อเรียนแล้วดิพี่น้อง ตกคักตกแน่ก็ได้ฝนก็ได้ โอ้ยรถออกมาเล่นบ่ เมีย บักน้ำออกหลายเลยจ้ะพี่น้องช่วงนี้ เพิ่นถืกฝนเพิ่นดีใจขนาดเลย เขียวใบละ3หน่วย4หน่วยถอนพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อน ซ้อนอ่อนซ้อน พี่น้องแมงกินของเขา แม่เจี๊ยบจะได้ฉีดยา บ่ได้เข้าสองมื้อจั่งซี้ ผักกาดเหยาะ ผักกาดเหยาะ เขากำลังสิเริ่มสิห่อแล้วพี่น้อง เนี่ย นี่กำลังจะห่อจ้ะนี่ นี่กำลังจะห่อแล้วนี่ บานใหญ่เลยนี่ กินฮอดบักถั่วพี่น้อง กินใบมันอยู่ใกล้ป่าเนาะ ใกล้ป่า เขาเริ่มจะห่อละ โอ้ย แม่เจี๊ยบใส่ฝุ่นใส่บ่ถืกพี่น้อง ใส่เขาทางในกลางพุ้นนะ สะออนกำลังงามจ้ะ เนี่ยเขาเริ่มจะตั้งห่อแล้วพี่น้อง เนี่ยนะ เขามากินใจกลางนี่ แม่เจี๊ยบบ่ได้มาเบิ่งเลย นี่ โอ้ จั่งซี้ต้องได้ถิ่มเลยพี่น้อง ลกถิ่มเลย ลกทิ้งเลย ลกทิ้งเลย เนี่ยพี่น้อง อันนี้ห่อบ่มีแนวตองเลยเนี่ย โอ้ย งาม กำลังงาม ต้องหาแนวมาไล่มดไล่แมงพี่น้อง บักถั่วแม่เจี๊ยบมันก็กินนี่เดี๋ยวนี้ใบมันนะ ใบจนซอยหมด ใบจนซอย โอ้ย โอ้ย ตันจมูกไหลแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ดูแลพี่น้องเอ้ย เมื่อวานพ่อเขาก็พาแม่เขาไปหาหมอ เพิ่นไปหาหมอเมืองอุดรพี่น้อง บ่มีคนพาไปเนาะ แม่เจี๊ยบก็คาหลาน เดี๋ยวมื้ออื่นนี่แม่นพ่อเด่นพี่น้องพาไป พ่อเด่นพาไปเนาะจ้ะมื้ออื่น <laughs> กินใบจนซอยพี่น้อง โอ้ มันอยู่รอบป่ามันก็เลยแบบกินแบบบ่ได้เลือกบ่ได้จ่งไว้เฮาเลยพี่น้อง บ่ได้โตนคนปลูกเลยนะ <laughs> คลิปนี้แม่เจี๊ยบก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมสวน มันบักพริกกำลังงามพี่น้อง กำลังแตกงาม กำลังออก กำลังงามจ้ะพี่น้อง บักหุ่งเอามาปลูกไว้แป๊บเดียวพี่น้อง กำลังสิใหญ่ละ แต่ว่าใบหยิก โอ้ สงสัยเป็นโรค ชื้นเพิ่นถืกกัน ถืกฝนพี่น้อง แต่ว่าก็งามอยู่ นี่งาม ถือว่างามไวอยู่จ้ะพี่น้อง ต้นมะละกอ พริกเขือแม่เจี๊ยบเอามาลงหลุมไว้พี่น้อง มาเอาลงมาเบี้ย เบี้ยบ่ใหญ่เด้ น้อยๆหนึ่งพี่น้อง เบิ่งโทษ มาใส่ดินเขาคืออยากงามหลาย มันขึ้นแบบนั่นเลย ขึ้นไวงามไวพี่น้อง พริกเขือแม่เจี๊ยบมักแบบนี้แหละที่เขาโตไว งามไว อันนี้ก็แม่นต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้ใส่หยังอยู่เด้อจ้ะนี่ แต่เฟียงแม่เจี๊ยบก็บ่ได้เอามาปลูก นี่ต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าลกหญ้าให้เขานะ หญ้าคือส่งขึ้นเด้อ โอ้ย บ่เห็นสวนสองสามมื้อก็เป็นคิดฮอดเด้จ้ะนี่ คิดฮอดเขานี่ พริกเขือจ้ะพี่น้อง เขากำลังงาม นั่น บักแตงเกิดเองธรรมชาติพี่น้อง ขึ้นเองเลย เพราะเขามีเบี้ยมีหยังอยู่นี่เนาะ แตง นี่ก็แตงกวาพี่น้อง เริ่มงามแล้วจ้า พอแล้วก็หาแนวมาสักให้แม่เจี๊ยบคือเก่าเนาะ รอติดตามชมต่อไปเด้อจ้าพี่น้องว่าจะงามส่ำใด คอยลุ้นกันไป ติดตามให้กำลังใจกันไปเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่เจี๊ยบก็บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็จะเข้าเมือในบ้านแล้วล่ะ ขอฝากช่องนำคือเก่าจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ค่ะ คลิปนี้แม่เจี๊ยบขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า